ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ มาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ เปิดได้เลย เปิดดูได้ทุกผืนเลยคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเก็บเอง เดี๋ยวแม่ค้าเก็บเองค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็แวะมาชมแวะมาช็อปได้เลยนะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะอยู่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งค่ะ อยู่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งคุณลูกค้าค่ะมาจับผ้าสวยๆนุ่มๆก่อนนะ ได้สัมผัสผ้าแล้วติดใจแน่นอน ได้สัมผัสผ้าแล้วติดใจแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย มีแต่ผืนสวยๆนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ พี่แวะมาชมแวะมาช็อปกันอีกนะแวะมาชมแวะมาช็อปกันอีกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาผืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีหลากหลายเฉดสีแล้วก็หลากหลายลายด้วยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะ เลือกดูเลือกชมก่อนจากงานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขาดูสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าอยากดูอยากชมเฉดสีไหนบอกนะ อยากดูอยากชมเฉดสีไหนบอกได้เลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะ เห็นไหมดูสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยโอเคเดี๋ยวทำเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้าร้านเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ เลือกช็อปสีได้แบบว่าเป็นเฉดโอ้เฉดสีม่วงขายดีเนาะ สีม่วงชอบเนาะคุณลูกค้าชอบสีม่วงส่วนใหญ่ อืม สวยสวยสวยสีแดงใช่ไหมคะเมื่อกี้ซื้อสีแดงอ๋อนี่ไงเมื่อกี้ซื้อสีแดง เมื่อกี้คุณลูกค้าซื้อสีแดงผืนนี้โอ้สีนี้สวย ซื้อสีแดงในผืนนี้สวยมากเลยนะคะแบบว่าเป็นคนแบบว่าผิวอาจจะแบบว่าเป็นผิวเข้มนิดนึงนะคะ ผิวแบบว่าเป็นคนผิวเข้มนิดนึงแต่ไม่ถึงแบบว่าเป็นแบบผิวผิวไอ้นั่นนะเนี่ยแหละคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่ผืนนี้แล้วแบบผ่องมาก คุณลูกค้าใส่ผืนนี้แล้วผ่องมากเลยนะคะ เป็นสีแดงเนาะอันนี้จะเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะว่าอีกหนึ่งสีนะมันจะเป็นสีแดงเลือดหมูมันจะเป็นสีแดงเข้มก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งใช่ไหมคะลายนี้จะมีสองสีนะสีแดงรุ่นนี้นะคะ สีแดงรุ่นนี้ลายจี้เพชรใหญ่ตรงนี้จะมีสองเฉดจะเป็นสีแดงแล้วก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ใส่ได้หมดเลยคุณลูกค้าค่ะอยู่ที่ว่าเราจะชอบเฉดไหน อยู่ที่ว่าเราจะชอบเฉดไหนแค่นั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงเข้มนะสีแดงเข้มแล้วก็จะเป็นสีแดงสดใสนะคะผืนนี้ก็จะเป็นแดงสวยเห็นไหมคะใส่แล้วแบบขับผิวมากใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีแดงเลือดหมูล่ะถ้าเป็นสีแดงเลือดหมูก็จะเป็นแบบว่าเป็นเรียบร้อยเรียบร้อยสุภาพนิดนึงใช่ไหมก็เหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นเฉดผิวเข้มคุณลูกค้าขาเป็นคนผิวฮันนี่แบบนี้ประมาณนี้ใส่ได้เลยคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด วันนี้จัดจำหน่ายอยู่ที่ห้างโรบินสันจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สามารถมาเลือกชมเลือกช็อปได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีถุงผ้าแถมให้ด้วย